สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะเข้าสู่เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ก่อนอื่นเราจะเริ่มจากขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วจึงหาคำตอบนะครับ โจทย์วันนี้ครูมีโจทย์มาให้พิจารณาโจทย์ปัญหาการบวกก่อนนะครับ ปีที่แล้วบริษัทส่งออกสินค้าได้ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน กล่อง ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว สามหมื่นห้าพัน กล่อง ปีนี้ส่งออกสินค้าได้กี่กล่อง สู่ขั้นที่หนึ่งนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามอะไรนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาถามว่า ปีนี้ส่งสินค้าออกได้กี่กล่อง ขั้นที่สอง โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง โจทย์กำหนดให้ว่าปีที่แล้วบริษัทส่งสินค้าออกได้ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน กล่อง ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว สามหมื่นห้าพัน กล่อง ขั้นไปสู่ขั้นที่สามนะครับ เราหาคำตอบได้อย่างไร ก็คือข้อนี้เป็นวิธีการบวกให้เรานำจำนวนสองจำนวนมาบวกกันนั้นก็คือ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน กล่อง กับ สามหมื่นห้าพัน กล่อง ดังนั้น ปีนี้ส่งออกสินค้าได้ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บวกกับ สามหมื่นห้าพัน ไปสู่ขั้นตอนที่สี่นะครับ ขั้นตอนที่สี่เราหาคำตอบได้เท่าไหร่ครับ ก็นำ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บวกกับ สามหมื่นห้าพัน เท่ากับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน กล่องนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสรุปคำตอบได้อย่างไร ปีนี้สรุปได้ว่าปีนี้ส่งสินค้าออกได้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน กล่องนะครับ ต่อไปเราจะมาพิจารณาโจทย์ปัญหาการลบ พี่มีรายได้ทั้งปี แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่า รายได้ของพี่ หกหมื่นแปดพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปีกี่บาท ขั้นที่หนึ่งเราให้พิจารณาขั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ เอาขั้นที่หนึ่งโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าน้องมีรายได้ทั้งหมด ทั้งปีกี่บาท ขั้น ที่สองโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง โจทย์กำหนด ที่ พี่มีรายได้ ทั้งปี แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้ ทั้งปีน้อยกว่าพี่ หก หมื่นแปดพัน บาท สู่ขั้นที่สามครับ ขั้นที่สามการหาคำตอบเพราะเหตุใด หาคำตอบได้ก็คือให้เรานำสองจำนวนคือมาลบกันคือ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทกับ หก หมื่นแปดพัน บาท ดังนั้นน้องจะมีรายได้ทั้งปีก็คือ แปดแสน สี่หมื่นห้าพัน ลบ หกหมื่นแปดพัน ไปสู่ขั้นตอนที่สี่คำตอบก็คือ เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ขั้นสุดท้าย ขั้นสรุปคำตอบนะครับ น้องมีรายได้ทั้งปีคือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ต่อไปเราจะมาแสดงวิธีการทำโจทย์ปัญหาการบวกและการลบครับ เอาตัวอย่าง จากที่เราวิเคราะห์โจทย์ไปแล้วนะครับ เอาขั้นตอนวิธีที่หนึ่ง เอาประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ ห้าแสน สามหมื่นสี่พัน บวกกับ สามหมื่นห้าพัน เท่ากับ แล้วก็ช่องว่างครับ วิธีทำ โจทย์ ข้อที่หนึ่งโจทย์ให้มาว่า ปีที่แล้วบริษัท ส่งออกสินค้าได้ ห้าแสน สามหมื่นสี่พัน กล่อง ต่อไปโจทย์ให้ ข้อที่สองมา ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว สามหมื่นห้าพัน กล่อง ต่อไปโจทย์ ถามบอกว่า ปีนี้ส่งออกสินค้าได้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน กล่อง ข้อนี้ตอบ ปีนี้ส่งสินค้าออกได้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน กล่อง ต่อไปเป็นตัวอย่างของวิธีการลบนะครับ พี่มีรายได้ทั้งปี แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่าพี่ หกหมื่นแปดพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปีกี่บาท เขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ลบ หกหมื่นแปดพัน เท่ากับช่องว่างนะครับ เอาสู่วิธีทำ พี่มีรายได้ทั้งปี แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่ารายได้ของพี่ หกหมื่นแปดพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปี เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ดังนั้นข้อนี้น้องมีรายได้ทั้งปี เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ครับ เราได้เรียนผ่านกันมาแล้วนะครับ กับเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบหก ถึงหน้าที่ สามสิบเก้า แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะครับ สวัสดีครับ